พี่มองเก่งมากนะคะ วันนี้เพิ่งฟื้นจากหวัด อาจจะยังไม่ฟื้นแบบเต็มร้อยนะคะ แต่ว่าเราหยุดเรียนไป2วันแล้ว แม่อยากให้หนูมาก่อนไม่ไหวค่อยว่ากันนะครับ เราต้องมีสปิริตนะลูก ไหวไม่ไหวหน้างาน ไม่ไหวจำเป็นจริงๆเดี๋ยวแม่มารับ โอเคไหมวันอังคารนะครับ เราไปบำบัดมาค่อนข้างไปในทิศทางที่ดี ส่วนวันพุธหนูไม่สบาย แม่ก็ให้หยุด อันนี้วันพฤหัสวันพละ ยังไม่เห็นลูกใส่ชุดพละเลย แม่ก็เลยต้องอยากให้แบบมาก่อนเนาะถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงจริงๆ ก็ไม่อยากให้กลับนะครับแต่หนูก็มีสปิริตนะ แม่ให้เครดิตเลยเนี่ย ไป มากับอะไรกัฟฟาโลใช่ไหมกัฟฟาโลคู่ใจไปพี่มองเดินเข้าไปโรงเรียนแล้ว พี่มอง turn left พี่มอง turn left ลูกไปไปพี่มองทางนี้ลูก พี่มองทางนี้ลูก พี่มองโอเค พี่มองทางนี้ลูก ไม่ใช่ swimming pool ครับไปไม่ no no
จะไปบ้างเหรอลูก
อาโชสวัสดีคุณครูยังครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทานขนมไหมทานขนมไหมทานขนมไหมไปซื้อขนมกัน
ได้เก่งมาก พี่มองเก่งมาก
ไปซื้อขนมกันไหมใครจะไปบ้างเหรอ
อยากไปกับพี่มองโอเคบ๊ายบายพี่มองแล้วลูกบ๊ายบายพี่มองแล้วอาโช
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่มองแล้ว